ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วย แล้วก็เป็นที่แคมปิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน คือดูแอบไปดูรูปใน Instagram เนี้ย search ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอแล้วคือสวยมาก ไม่เห็นอะไรเลย มีแต่เพลงไม่เลืออะไรเลย อันนี้คือไม่เห็นอะไรเลย ตู้ถ่ายรูปข้างหลังตรงนี้นะคะ เป็นตู้ที่มีมาแล้ว ห้าสิบ ปี เราจะไม่พลาดค่ะทุกคน เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาอยู่ที่สถานีรถไฟแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราออกมากันเร็วมากนะ แบบเช้ามากๆประมาณไม่ถึงแปดโมงเลยอะทุกคนนี่แอบโชว์หน้ามานะคะ วันนี้นางลงมาให้อะปกตินางแบบไม่ยอมลงจอแสกกลางตลอดเวลา แล้วนี้ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย สถานีรถไฟคือไม่มีคนเลยนะคะ ก็เลยโอเค สบายๆนะคะ วันนี้ไม่หนาวมากเท่าไหร่ แต่ดูเสื้อไม่หนาวมากเท่าไหร่ <laughs> อะไรประมาณใจก็ไม่รู้นะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเหมือนเป็นสวนสาธารณะด้วย แล้วก็เป็นที่แคมปิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยแค่ไหน คือดูแอบไปดูรูปใน Instagram เนี้ย search ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอแล้วคือสวยมาก ซึ่งช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบ อ่า autumn พอดีนะคะ แต่เนี้ยมันกำลังจะเข้า winter แล้วไม่รู้ว่ามันจะมีใบไม้เปลี่ยนสีอยู่หรือเปล่านะ การเดินทางในครั้งนี้เนี่ยจะใช้การสาม สี่วันที่อยู่ที่สวิสเนี่ยใช้การเดินทางโดยรถไฟนะคะ ก็คือซื้อ Swiss Pass นะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน เอส บี บี อันนี้ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวสวิสแล้วก็เอ่อเดินทางโดยรถไฟนะ ก็จะง่ายต่อการ plan ชีวิตมากๆเลย ตามนั้นค่ะทุกคนตอนนี้ฝนตกอ่ะ คือหัวเปียกหมดแล้วเพราะฝนตกอ่ะ แต่โชคดีที่เตยใส่เสื้อหนัง ก็เลยแบบไม่เปียก แต่พี่ปั๊บคือบางมาก เสื้อบางมาก แล้วก็เดินอีกไกลมาก ถึงแล้วทุกคน แต่วิวแบบ สวยมาก คือคิดภาพเวลาถ้ามันไม่มี เมฆไม่มีหมอกอะก็คือจะต้อง สวยมาก <coughs> ไม่เห็นอะไรเลย มีแต่เพลงไม่เลืออะไรเลย อันนี้คือไม่เห็นอะไรเลย อากาศดีมาก แล้วเมื่อกี้ทางเดินขึ้นก็คือ สวยมาก ถ้าฝนไม่ตกมันคงจะสวยมาก แล้วแบบเป็นใบไม้แดง เป็นทางเดินของม้าแบบ เลาะเลาะตามตามภูเขานะคะ ก็คือสวยมากอะตอนเนี้ย เสื้อสวยจังเลยค่ะ
สามารถซื้อได้ที่เพจ Potato Merch นะครับ ซึ่งเรามีขายหลายลายหลายแบบ ส่วนใหญ่จะขายหมดเร็วมากครับ
แล้วทริปนี้เราจะมีลายใหม่ไหมคะ
คลิปนี้เรามีแน่นอนครับ เพราะเราเอาช่างภาพที่ถ่ายรูปของเสื้อมาด้วย
ทุกคนเจออันนี้น่ารักมาก เม่น
Äh, wollen Sie Tickets auch noch für oder haben Sie Tickets?
เขาเปิดเพลงบางทันเว้ยพี่ป๊า
เหรอ
เปิดเพลง บี ที เอส อะ
ฮะ
จิมิน อาหาร กลางวันมาแล้วนะคะ ก็เป็นไส้กรอก แล้วก็ ซุปเห็ด แล้วก็ขนมปัง ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะพี่พิง
ประมาณพันสองค่ะ
พันสองร้อยบาท
ค่ะ
ถ้าเกิดพันสองร้อยฟรังสวิสก็คือ
กลับบ้านเลย
เป็นงี้นะ กลับบ้านเลยโหไม่มีเงินเที่ยวต่อแล้ว <laughs> ก็ขนาดนั้น แล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ย ก็คือต้องมีค่าเข้าด้วย จริงๆตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบแคมปิ้งอย่างที่บอกไปนะคะ มันเป็น feel camping แล้วก็เป็น เป็นที่ที่แบบ เป็นกิจกรรมครอบครัว มี adventure มีเดินป่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีค่าเข้าด้วย แต่อยากจะบอกว่าสวยมาก ถ้าเกิดสมมติว่า
เหมือน
เป็นช่วงแบบนี้ช่วงเวลาปกติน่าจะสวยมาก หรือว่า winter เพราะว่าแอบเห็นรูปที่เขาแบบโฆษณาอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย มันเป็นแบบต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้แล้วก็เป็นหิมะหิมะหิมะทุกคน
อันนี้ช้อนให้ อันนี้ช้อนช้อนให้
แล้วก็ แบบเราเดินไปตามทางเดี๋ยวจะได้เห็นกัน เราก็เดินแล้วก็แบบมีหิมะอยู่ตามทางคือสวยมากจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครได้มาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ขนมปังเหมือนขนมปังฮิปโปนิดนึงอะ
แล้วแบบมาเป็น family หรือว่าถ้าชอบแบบเดิน
เหมือนขนมปังฮิปโป
เดิน trekking อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำที่นี่นะคะ อยู่อยู่ไม่ไกลจากที่ที่เมื่อวานที่เราไป จากที่ เอเดนเอเบนแอล
ไอ้เป็นแนว
นั่นแหละค่ะ ตรงนี้นะ อยู่ไม่ไกลจากเอเบนแอลนะ สำเนียงได้ไหมพี่พิง
ไอ้เป็นแนว
เอเบนแอลเอเบนแอลช่างมันเถอะประมาณนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมาก็นั่นแหละ ไม่ต้องมาสองวันเหมือนเตยนะ
แชมเปญยง
โอเค เดี๋ยวไปทานก่อน แล้วเดี๋ยวมารีวิวว่าจะ
ดีที่แบบเราไม่รีบรีบเนาะถ้ารีบรีบนี่คงอืม
ว่าอร่อยไหม
อืมอร่อย
ดีอันนี้ชีสไส้กรอกชีส
อืมไส้กรอกอร่อย
นี่นอกเรื่อง มีสติ๊กทู ติดกระเป๋ามาเฉยเลย ก็เลยเอามาแปะเล่นนะคะ อยากสักแต่คนนี้เขาไม่ให้
ไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ให้
ว่ากลัวเตยเบื่อ ก็เลยบอกว่าให้คิดดี
เออก็จริงพี่อยากสักมากเคยแบบนั่งหารูปแล้วขนาดขนาดหาลายที่ชอบยังไม่ได้เลยก็เลยคิดว่า ไม่น่ารอด
ๆ ก็เลยไม่ได้สัก ตีกับขนม
แต่มันเธออาจจะไม่เค็ม ใช่ป่ะคะ
นิดหน่อย
อืม อร่อยเลยพี่ปั๊บ
อืมขนมปังดีอ่ะ
ขนมปังดีมากอืม
อืม
ขนมปังเหมือนจะแบบแข็งแต่ข้างในคือนุ่มมาก ฮัลโหลวับกลับมาในเมืองแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มา test โควิดก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะบินไปที่ไอซ์แลนด์กันค่ะ ซึ่งไป test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบที่นี่คือง่ายมาก เดินมาที่จุดที่เขามีบริการนะคะ ตรงนี้ก็จะคือเป็น bus เลยอยู่ข้างหลังเลยนี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อ register เข้าระบบว่าเออเราจะมาตรวจโควิดนะ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในรถปุ๊บแสดงหน้าพาสปอร์ตให้เขาดู แล้วก็จ่ายเงินจบแค่นี้แล้วก็เดินเข้ามาตรวจคือไวมาก แค่ประมาณแบบไม่ถึงสิบนาทีอะถ้าไม่มีคนคือไวที่สุดในโลกแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอผลอีกสี่สิบนาทีเดี๋ยวมาดูหน้าพี่ปั๊บกันเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหถึงคอแล้วอะ
คือตั้งแต่ตรวจมาไม่เคยตรวจที่ไหนลึกขนาดนี้มาก่อนเลยปะใช่ปะ
โอ้โห แต่ไม่แต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บ
เจ็บ
ไม่เจ็บ
โอ้ทุกคนคือพูดเหมือนกันเลยคือไม่เจ็บแต่
แต่ลึก
ลึก
น้ำตาไม่ไหลเลยด้วย ถ้าปกติที่บ้านเรามันจะแบบน้ำตา
โอ้จริงจริง
ใช่
ไหลแบบ
จริงตัวเองก็น้ำตาไหล
พี่โอคล่องมากเลย
เขาย่างเสร็จอะเขาหันมากอดพิงอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออ
นั่นแหละทุกคนแค่จะบอกว่าทุกอย่างมันง่าย
เนี่ยเอาอะไรเปล่า
เดี๋ยวไปดูก่อนละกันว่าพอถ้ามันไม่มีลม
มาก อย่างงี้ ทุกคนตอนนี้มาเจอ
ไป
คนไทย
จะเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ คุณเก้จะบอกว่าคุณเรเก้
น้องเลเก้
แล้วก็คือน้องอะแนะนำว่า
สิบแปด
ก็ควรนะ
ตู้ถ่ายรูปข้างหลังตรงนี้นะคะ เป็นตู้ที่มีมาแล้ว ห้าสิบ ปี ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ห้าสิบ ปีใช่ไหมคะ
ใช่ ประมาณหรืออาจจะมากกว่านั้น
ประมาณหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วย
ใช่ใช่เลย
เราจะไม่พลาดค่ะทุกคน เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า จริงเหรอ
ต้องยังไงอ่ะปึ๊ก
ตื่นเต้นอะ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 เล็งกันยังไงนะเล็งกันยังไง
แล้วยังไงอ่ะโอ้
ไม่ทันได้ตั้งตัวเสร็จแล้วอะ
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะโอเค
อ่ะจบ โอเค รู้เรื่องสามทีปะอุ๊ย Four times โอเค finish
โคตรไทย โอเค
thank you อ่ะโอเค รอรูปค่ะทุกคน <laughs> ตลกอ่ะพี่ปั๊ม
อะไร
พี่ปั๊ม
เตย
ไม่ดีสักรอบพี่แล้ว
โอ้โห
ฮัลโหล วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่สี่ ที่เราอยู่ที่สวิสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตื่นเช้ามาก็ไปซื้อกาแฟมาทานนะคะ ชื่อร้าน V Cafe คือจะบอกว่ากาแฟเขาดีนะ อร่อย นี่กินเป็น flat white นะคะ ที่นี่เขาไม่เรียกลาเต้เนาะ
อืมเขาเรียกแฟตไว้
ใช่ปะ เขาเรียก flat white นะคะ ดีเลยอะ่ะ แก้วละประมาณสองร้อยกว่าบาท กลับมาถึงหน้าโรงแรมแล้วค่ะ คือเดินไปซื้อกาแฟ เพื่อที่จะได้รู้ว่าข้างๆโรงแรมก็มีร้านกาแฟขาย <laughs> เขาเป็นร้านเบเกอรี่ด้วย นี่ก็คือแวะมาดเมื่อกี้ใช่ไหม ซื้อฮอทดอก เรามาสรุปทริปนี้กันไหมพี่ปอ
จริงๆก็เป็นครั้งแรกของเราเนอะที่มาสวิต
ใช่ของเราด้วย
ชอบครับ เรียบร้อยดี เมืองเขาเรียบร้อยดีนะแต่คือทริปนี้เหมือนเตยกับเราไม่ได้รีบอะ
อืม
นะมันก็เลยแบบไปที่หนึ่งก็ ครึ่งวันมา
อาจจะเป็นเพราะว่าการโดยสารด้วยรอบนี้นะคะ ยังไม่ได้เช่ารถ ก็เดินทางด้วยรถไฟแล้วซื้อ Swiss Pass เอา ก็สะดวกง่ายมาก ใช้เวลาปรับตัวประมาณหนึ่งวันก็ สามารถเที่ยวได้แบบคล่องๆแล้วนะคะ เพราะเวลาเนี่ยของเขาจะค่อนข้างเป๊ะมากๆเลยตาม schedule สุดๆ คือมีคนมาถามเตยเรื่องแผนการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ จะบอกว่า plan คือไม่ plan อะ เหมือนมี plan เอาไว้เพื่อที่ว่า เออวันนี้ฉันจะไปไหนดี
ใช่
แต่การเที่ยวในทริปของเตยพี่ปั๊บเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบ feel ได้ที่ไหนก็ไปที่นั่น ไม่ไม่ได้ต้องแบบลงไปถึงปุ๊บหนึ่งสองสามขึ้นหนึ่งสองสามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้เดินทางมานานอะก็มีเรื่องตะกุกตะกักค่อนค่อนข้างเยอะตั้งแต่เปลี่ยน flight จากฟินแลนด์เพื่อที่จะมาที่สวิตก็แบบ gate ไกลมากแล้วเครื่อง delay ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นทาง
ตั้งแต่กรุงเทพอะ delay ชั่วโมงสี่สิบแล้วก็มีเวลา
ใช่ แล้วมีเวลา transit แค่ชั่วโมงเดียว
transit ชั่วโมงจริงๆก็เวลา
ซึ่ง
transit อะชั่วโมงสี่สิบเหมือนกัน
แบบน้อยอยู่เลยจริงๆ transit ควรจะแบบเยอะกว่านั้นนะทุกคนเผื่อ
ก็ delay อะ
อืม พอมาถึงที่ซูริกเตยก็กระเป๋าไม่ตามมาจากฟินแลนด์ทุกคนก็แบบต้องให้พี่ที่มาด้วยกันก็คือวิ่งประสานงานกันยกใหญ่
ให้พี่พิงค์นะ
ใช่ ก็เลยแบบทริปนี้ก็เป็นทริปที่เหมือนเริ่มต้นการออกเดินทาง แบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทุลักทุเลนิดนึงแล้วก็มีเรื่องให้แก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะเนอะซื้อ
เขาเรียกว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
Swiss Pass อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อผิดเดือน <laughs> มันไม่ต้องเป๊ะๆตามแผนที่เราวางไว้ก็ได้แบบ เอาจริงเตยปักหมุดที่นี่ไว้เยอะมากเลยนะว่าจะไปที่ไหนบ้างนะแต่สุดท้ายก็
ไปสองที่
ก็ไปได้แค่สองที่อย่างเงี้ยแต่ก็เป็นสองที่ที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นคุณภาพอะแล้วก็สนุกด้วยได้เดินเดินขึ้นเขาเนาะที่แรกที่เอเบนแอลคือถ้าใครจะมาก็ควรเตรียมตัวให้ดีเป็นไงพี่ปั๊บประทับใจไหม
เราชอบเที่ยวแบบเที่ยวป่าเที่ยวเขาไงชอบเดินเดินเขาเรียกว่าเดิน
อืม
trekking เหรอเดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออชอบทั้งสองที่แหละมันคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป
อืม
กับทริปนี้ถึงแม้ว่าจะแบบสั้นๆเนอะไปน้อยอะไรเงี้ย
อืม
คนที่นี่เหมือนเขา เขามีความพยายามจะ อธิบายความชัดเจนเวลาเราถามคำถามป่ะ
ต้องบอกว่าเขามีความ service mind มีความตั้งใจที่จะอธิบายให้เราฟัง
ใจดีนะ อืม
เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็
อืม
ไม่ได้พูดร้อยภาษาอังกฤษร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีภาษาเยอรมันภาษาอิตาลีภาษาฝรั่งเศสด้วย อย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่เตยไปเมื่อวานอย่างเงี้ยอันนั้นนะเจ้าหน้าที่เขาพูดภาษาเยอรมัน คือเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลย ก็ทำให้สื่อสารกันยากขึ้น แต่เขาก็พยายามมากๆที่จะแบบคุยกับเราแบบใช้ Google Translate เขาก็พยายามพูดแล้วก็ให้ Google Translate แปล ซึ่งมันก็รู้สึกประทับใจ เนาะถูกไหม
อืม
เอเบนแอลขอสรุปอีกนิดนึง คือค่ากระเช้าอ่ะขึ้นประมาณพันกว่าบาท แล้วก็จริงๆอ่ะมันมีจุดให้ให้เดินขับไว้เยอะมาก แต่จุดที่เราไปอะมันคือเป็นโรงแรมเก่า แล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นร้านอาหาร ซึ่งก็เป็นแบบ เป็นจุดที่ควรไปเหมือนกันแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครชอบเดิน trekking อะไรเงี้ย ที่ อี เอ็น แอล ก็ ยังมีให้เดินอีกเยอะมากๆ แล้วคนที่นี่ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่พวกเตยไปก็จะมีคนที่มีอายุหน่อย
อืม
เป็นผู้สูงอายุอ่ะ
อืม
แล้วก็คนที่พาสุนัขไปเดินเล่นทุกคนทุกที่ที่นี่
เออชอบมาก
สุนัขสามารถ ไปได้หมด รถไฟก็ขึ้นได้แล้วก็ข้นเขาขึ้นกระเช้าคือที่นี่เขาแบบเป็น
ขึ้นึเขา
dog friendly มากๆเลยนะคะ ใครที่แบบเป็นสาย dog lover ก็คือ ถ้ามาประเทศประเทศนี้ที่นี่ก็คือจะไม่ผิดหวัง แต่ก็อีกนิดนึงนะคะ เข้าใจว่าแบบชอบหมาเนาะแต่แบบเวลาเราเจออย่างเงี้ยเราจะพุ่งไปเล่นกับเขาเลยก็ไม่ได้นะเราอาจจะต้องมีการขออนุญาตเจ้าของเขานิดนึง
อืม
ซึ่งเอาจริงทริปนี้ไม่ได้จับตัวไหนเลยนะ เพราะว่าก็ เนาะเกรงใจอะ <laughs> ก็ได้แค่มองแล้วเอ๊ะน่ารักจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็
อ๋อแล้วก็ประทับใจได้เจอคนไทย
อืม
ที่เข้ามาหาเตยนะน้องเวกเก้
อืม happy มากนะคะ แล้วคนที่นี่ก็ยังใส่หน้ากากนะ เวลาเข้าไปอยู่ในแบบสถานีรถไฟร้านร้านค้าหรืออะไรก็ใส่หน้ากาก แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครจะมาก็คือ โควิด Certificate ต้องลงทะเบียนมาก่อนนะคะ ไม่งั้นเวลาเข้าไปตามร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะขอดู
เออ คือเขาจะขอดูไม่งั้นก็คือ เราก็ไม่สามารถรับประทานอาหารในร้านได้นะคะสำหรับเตยรู้สึกว่าลงทะเบียนมาเถอะเสียเงินประมาณพันกว่าบาทนะคะ จากไทยก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราใช้ชีวิตที่นี่ได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยต่อเราแล้วก็ต่อเขาด้วย นะคะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันทริปต่อไปนะคะ
อ๋อนี่จบคลิปแล้วเหรอ
จบทริปแล้วจบสวิสสี่วัน
อ๋อ เลอะอีกแล้ว
โอเคค่ะไว้เจอกันทริปต่อไป บ๊ายบาย